ฮัลโหลโยเยกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง <laughs> อีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในช่วงหลิงหุยนะครับถุยช่วงไขปริศนาอาคาอินุ vs อาโอคิจิเหตุที่แพ้พลังนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี หลังจากสงครามครั้งใหญ่ที่มารินฟอร์ดจบลงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งที่สั่นคลอนความมั่นคง ทั้งการเปลี่ยนแปลงของ7เทพโจรสลัดและตำแหน่ง4จักรพรรดิรวมถึงตำแหน่งของผู้นำกองทัพเรือและในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการก้าวสู่ตำแหน่งของจอมพลอาคาอินุนะครับ ชายผู้โหดเหี้ยมแต่ทั้งหมดก็เพื่อรักษาความสงบของโลกเอาไว้ ตำแหน่งนี้ของเขานะครับอาจทำให้ภาพลักษณ์ของทหารเรือแตกต่างไปจากยุคที่เซนโงคุเป็นจอมพลนั่นเองย้อนกลับไปเมื่อสิ้นสุดสงครามเซนโงคุได้เสนอให้ อาโอคิจิเป็นจอมพลแทนตนเองนะครับซึ่งทั้งสองเป็นพวกสายขาวหรือก็คือเป็นพวกรักษาความยุติธรรมนะครับรักสงบอะไรประมาณนี้สังเกตได้ว่าพี่แกฝีปากจะไม่หาเรื่องนะครับหรือก็คือไม่เป็นพวกหัวรุนแรงนั่นเองแต่การตัดสินใจเพียงลำพังของเขาไม่เพียงพอกับอำนาจเบื้องบนของรัฐบาลโลกไอ้นี่อีกละรัฐบาลโลก ที่สนับสนุนอาคาอินุขึ้นรับตำแหน่งนะครับ พวกรัฐบาลโลกมันต้องโหดๆใช่ไหมถึงจะเป็นได้ นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อยึดครองตำแหน่งบนเกาะที่ห่างไกลผู้คนณ Punk Hazard นั่นเองนะครับและถือเป็นเรื่องน่าเสียดายด้วยนะครับที่การต่อสู้ของอาโอคิจิกับอาคาอินุนั้นมีเพียงแค่คำบอกเล่าซึ่งผลการต่อสู้เราจะเห็นได้แวบๆว่าจบลงด้วย ไออาคาอินุเป็นผู้ชนะและทำให้เขาก้าวสู่ตำแหน่งจอมพลอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง และส่วนของอาโอคิจินะครับที่ไม่ต้องการทำตามคำสั่งจึงได้ลาออกจากการเป็นทหารเรือครับ โคตรเท่แพ้แต่ไม่ยอมฟังนะครับโอ้โหพระเอกสายขาวจริงๆ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของกองทัพเรือที่ขาดกำลังรบสายขาวไปแต่การขึ้นมารับตำแหน่งพลเรือเอกของอิโซที่เป็นพวกสายขาวเหมือนกันนะก็อาจจะทดแทนกันได้นะครับอิโซไหนก็อิโซที่ตาบอดและควบคุมพลังแรงโน้มถ่วงนะครับที่ลูฟี่ไปซัดมาและบอกด้วยว่าจะเตะจะต่อยโคตรตลก แต่การปะทะของอาคาอินุกับอาโอคิจินั้นมีความแตกต่างของผลปีศาจนะครับที่เป็นตัวกำหนดการต่อสู้ไว้แล้ว เกริ่นมาซะนานเลยเอาเป็นว่าไขปริศนาเหตุที่อาโอคิจิแพ้นะครับเป็นเพราะผลปีศาจนะครับ แพ้กันไงนะหรือเรามาสังเกตทีละประเด็นนะครับหากลองเทียบระหว่างน้ำแข็งกับแมกมานั้นผลก็ออกมาแล้วว่าน้ำแข็งของอาโอคิจิสามารถแช่แข็งแมกมาได้ชั่วคราวและในขณะเดียวกันแมกมาก็สามารถละลายน้ำแข็งได้เช่นกัน เอ้าก็มันเท่ากันแล้วใครแพ้ใครเอางงอะจิ ภาพที่ผมใช้อ้างอิงว่าอาโอคิจิแพ้อาคาอินุแน่นอน 100% นั่นคือช่วงที่ S นะครับได้ไปโชว์ลีลาการต่อสู้กับพลเอกทั้งสองท่านนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของอาโอคิจินะครับที่พลังไฟของ S เนี่ยพอปะทะพลังน้ำแข็งเข้าไปแล้วกับเสมอกันซะงั้นพลังขี้คู่เอ้ยพลังคู่ขี้นะครับ แต่แมกมาของอาคาอินุเนี่ยตอนที่ S ได้ปะทะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสามารถเอาชนะไฟของ S ได้นะครับแบบทะลุปลดโปร่งเลยนี่ก็เป็นเหตุเท่ากับว่าอาโอคิจิเนี่ยเป็นรองอย่างชัดเจนนั่นเอง เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับในการไขปริศนาเหตุที่แพ้พลังของ อาโอคิจิ นะครับ สุดท้ายนี้อีกแล้วก็ขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะว่าขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe และกดไลค์หรือกดแชร์นะครับและที่สำคัญที่สุดคือคอมเมนต์นะครับผมอยากอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากนะครับ มันเป็นความ funny ของผมชนิดหนึ่งเลยก็ได้นะครับ เอาละไม่พูดพร่ำเพรื่อยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมาก ไปแล้วครับบ๊ายบาย